วิ่งมาเลยวิ่งนี้เลย ลมฝนโชยลางกลางพรรษา ปะต้องดังไกล ไม่ยอดกฐินทิ้งชาติทิ้งไทยไม่ย้อนมากิน สวัสดีทั้งสามท่านเด้อครับผมไผน้อเข้ามา รอรถท็อปมายกตู้ลงให้ครับผมก็เลยได้จังหวะขึ้นไล่จักหน่อยครับ ตามหาเวลาสักหน่อย ลมพัดทิวไผ่ โอ้ยพอได้ตู้บ่แล้วของยังถ่ารถมายกตู้ลงให้อยู่ โตมาดอกครับโอ้เลียนไปไกลเลียนหนีไปไกล ขอบคุณทั้ง6ท่านครับ สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับผม ใกล้จะสวยแล้วล่ะ9 โมงกว่าแล้ว9 โมงกว่าแล้ว ลมพัดทิวไผ่ ทิวสวยลอยไผ่ลู่ลม แล่นมาหาง่ายบ่น้อเนาะ ไปเนาะเข้ามาสวัสดีเด้อครับทักทายกันครับผมขอบคุณครับที่แวะเข้ามา ไล่ไปไล่ไปนี่ดับไปเองเนี่ย โทรศัพท์ก็เลย ไล่ไปไล่ไปดับเองเฉยก็มีครับ ทักว่าไปตั้งหยังไว้หรอกว่าบ่ได้ตั้งนะ สวัสดี คุณจอนสวัสดีคุณสุริยาครับผม ไหลจากชั่วโมงครับผม การทำงานครับ ขอบคุณเด้อที่เข้ามาทักทายไปแน่นอน4 ล้านดวงตา แล่นมาหาว่าไงบ่น้อรถท็อปนี่ อยู่สวยไกลไกล ลม หน้าฝนน้อง กินเดือนตุ่ม ใบข้าวลูลมทั่วทุกคนแห่ง สวัสดีทั้ง6ท่านเด้อครับ ที่เข้ามา รับชม ตอนนี้ก็อยู่ในท่าเรือแหลมฉบังครับผม รอรถท็อปแลนมายกตู้ลงให้ครับ เสาแลนมายางก็แตกครับยางระเบิดเลยสากว่ามู นั่งระยะ ระหว่างที่นั่งรอเนาะครับเนาะเลยขึ้นไหลจักน้อยครับ ทำงานไหนพี่ยู่ไปพร้อม ช่วงรถบ่ได้แล่นครับผม ก็เอาบรรยากาศ หน้างานนี่แหละครับ ในท่าเรือแหลมฉบังนี่แหละครับผม ในการทำงานการเอาตู้ลงจากรถเอาตู้ลงเรือ ครับเนาะตำแหน่ง ว่าจอดอยู่ตำแหน่งของว่าครับตอนนี้ตำแหน่ง ตามที่ใบงานใบยาเขาบอกมาลงตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนนะครับเนาะ รอแค่รถแล่นมายกเอาตู้ลงรถให้ก็ได้แล่นออกไปครับก็จบ หนึ่งงานครับผม ก็แล่นอีกพ้นอีกรอบนึงครับ ไปเอาตู้แล่นไปบรรจุพุ่นแหละครับแถวระยองพุ่นแหละครับผม กลับมาอีกรอบนึงขนาดนี้ค่ำครับมื้อนี้ได้สอง ไหนได้สองรอบ รอบที่สามก็รับตู้ค่าหางไว้บรรจุมื้อเช้าครับ ขอบคุณทั้งหาท่านเด้อครับที่แวะเข้ามาทักทายไผแน่นอ สุริยาคนจรครับผม ขอบคุณครับ หน้างานประมาณนี้แหละครับผมในท่าเรือตู้คอนเทนเนอร์ น้องอาร์มน้องอาร์มสวัสดีครับอ้าย สวัสดีครับน้องอาร์มสวัสดียามมื้อเช้าเด้อกินข้าวเช้าหรือยังเนาะ กินฮอดคิดถึงน้องชายขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาทักทายอ้าย ขึ้นไล่ยักน้อยครับระยะเวลา รอรถท็อปมาเอาตู้ลงจากรถให้ครับ คิดฮอดเด้อว่าซั่นคิดฮอดคือกันน้องชาย เป็นไดน้อสบายดีไอ้บ่ได้ขึ้นไล่หลายมื้อแล้วครับ ว่างๆมากินกาแฟกับน้องแหน่เด้ออ้ายซั่นโอ้ โอ้ยดีใจดีใจเลยยินคำ น้องชายชวนครับชวนไปกินกาแฟนำเหมือน ได้เลยอันบุญวาสนามีน้องล่ะ อันบุญวาสนาเฮามีต่อกันเนาะครับเนาะบ่ว่า ผู้ชายบ่ว่าผู้หญิงบ่ว่า คนอยู่ ไกลอยู่ไกลเนาะครับเนาะบุญวาสนามีต่อกันต้องได้พ้อกันจักมื้อหนึ่งครับผม สวัสดีครับคุณจอนจากน้ำอามครับ ขอบคุณน้องชายเด้อที่เขามาทักทายครับ ขับผ่านกับบ่แวะหาน้องเนาะ ผ่านใส่ละเนาะ <laughs> ไอ้บ่ได้ไปไหนเลยช่วงนี้เรียนแต่ระยองอย่างเดียวช่วงนี้ น้องชายอยู่ไสอยู่แถวไหนเนาะ ระยอง ไอ้กับผ่านตอนนี้แล้วผ่านได้ เขาตะแบกไปนี่ แยกไอ้ สุรศักดิ์ไปหันครับ <laughs> ไว้ <laughs> อย่ามาเคาะ <laughs> เดี๋ยวนี้บ่ได้แล่นทางไกลน้องหลาเดี๋ยวนี้ แล่นเยอะๆไอ้ยะอยู่แถวระยองนี่ล่ะ ทำเที่ยว ถ้ารถท็อปมันยกกระตู้ลงให้นี่แล่นอีกเที่ยวนึงครับ ยางระเบิดมื้อเช้านี่ก็เลยซ่ากับหมู่ครับผม แล่นมาแล่นมาระเบิดตุ่มเลยแถวปิ่นทองนี่แหละอ้าว แถวปิ่นทองบ่ อ้ายก็อยู่สุรศักดิ์นี่แหล้วเทศบาลสุรศักดิ์นี่ ปิ่นทองหนึ่งบ่น้องล่ะ อ้ายก็อยู่แถวเทศบาลสุรศักดิ์นี่ล่ะ แต่ว่ากันเข้าห้องเราก็คือนอน ตื่นมามื้อเช้าก็ตื่นหมดแล้วครับตีหนึ่งตีสองมื้อเช้านี่ตื่นตีสอง ตื่นตีสองมื้อเช้าตั้งนาฬิกาไว้ ไปบรรจุตู้แรกเพิ่งมาฮอดท่าเรือนี่ เข้ามาก็บ่ก็มาถ่ายครับ การรอคอยครับ นี่คือการรอคอย ทรมานนี่เด้รอคอยนี่ <laughs> จอดอยู่ไกลหมูแลนมาจ้าเถี่ย มาจอดอยู่นี่โดนเติบแล้วครับสิเครื่องชั่วโมงแล้ว ครับขอบคุณน้องไส้หลายๆเด้อที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆครับ ซ้ำนี่ก็ดีใจแล้ว เศร้า ได้เขามาทักทายกันซ้ำนี่เห็นซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วครับผมขึ้นไล่ ช่วง ระยะเวลา รอรถท็อปมายกตู้ลงให้ครับ คันตู้ลงจากรถเราคือสวงบะสวงบะครับ หนึ่งเที่ยวแล่นออกไป ก็สิทันหมู่อยู่ เอาไปอามาอยู่ใกล้ๆกับสุรศักดิ์ <laughs> เอาแม่นวะ อันที่ตลาดนัดสุรศักดิ์ได้ เจอกันที่ตลาดนัดสุรศักดิ์ได้สุรศักดิ์เทศบาลไม่ได้น้องละ เทศบาลสุรศักดิ์ปิ่นทองหนึ่งพี่เนาะ มันที่มีตลาดซุมื้อล่ะครับย้อน น้องอาม เฮ็ดหยังน้ออยู่แถวนั้น โอ้อยู่แถวสุรศักดิ์ที่อ้ายกับพักอยู่แถวนั้นล่ะอยู่ตึกแถวน่ะ เอาไปข้างในนะครับ นั่นสั้นๆแล้วหน่อยสิได้พ้อกันในบัดนี้เนี่ย เจอกันที่ตลาดนัดสุรศักดิ์ น้องอามมา ไปเลยน้องหลาขอบคุณหลายครับเข้ามาทักทายอ้ายไส้ เป็นไรจักชั่วโมงครับขาเวลา ซ้ำรถท็อปมันสิแล่นมายังไงมันเปลี่ยนกะเราได้บุนี่แล่นไปจอดอยู่พุ่น9 โมงแล้วนะบ่น่าเปลี่ยนกะเปลี่ยน8 โมงนะ อ๋ออยู่เทศบาลบ่เนี่ย ยามมื้อแลงย่างมื้อ ก็ไปซื้อแนวอยากแนวกินอยู่หั่นล่ะซุมื้อมากินน้องอามเอ้ยเทศบาลสุรศักดิ์ในตลาด อามสั่ง ความสุขนิ มินิ ความสุขมินิอามสั่ง ได้อยู่ใกล้กันนี่บ่เหรอ พ้อกันคักน้องว่า <laughs> พ้อก็ดีใจเนาะ <laughs> เออทักทายกันแหล้วอ้ายก็อาชีพขับรถมันก็บ่ไปไกลดอกก็อยู่แถวๆหม้อง รถใหญ่แล่นหลายๆก็ชลบุรีนี่แหละครับพัทยาท่าเรือแหลมฉบังแถวนี้ล่ะ ระยองสัตหีบไปนี่ เนาะ รถไปเทรลเลอร์หลายๆกัน หลายกว่าหมู่แหละครับจังหวัดชลบุรีนี่รถเทรลเลอร์ อาชีพขับรถ โอ้ยเขาได้ตู้บ่แล้วของตู้ท่านลงจากรถอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นยากอยู่เนาะ ขอบคุณเด้อน้องอามเข้ามาทักทายอ้าย ขอบคุณหลายๆ ตลาดนัดกับข้าวเยอะแม่นกับข้าวหลายครับตลาดนัดสุรศักดิ์ กับข้าวนี่เรียบเลยยามมื้อแลง กินสุร้าน ลองสุร้านร้านใดแซ่บไปซื้อประจำอยู่ ก้อยขมก็มีครับต้มก็มีมีซุอย่างซุแนวล่ะตลาดสุรศักดิ์ยามมื้อแลง ยามเช้ายามสวยบ่ใครกินปานใดอ้าย ไปหนักยามมื้อแลงครับมันจั่งว่างยามมื้อแลงแล่นงานจบว่าง นั่งกินแซ่บๆอยู่ห้องพู้นล่ะ นั่งกินผู้เดียว นั่งกินผู้เดียวซุมื้อซุมื้อกินข้าวก็ได้ ว้าเหว่คิดฮอดแต่บ้านล่ะอามเอ้ย คิดฮอดบ้านเฮาหน้าเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะ หน้านี้หาปลาขอนนำมุมมันแท้หน้าเด้น้องอาม เปาะใส่ผักกะแยงหอมๆจ้ำมึงเด้เนาะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆจักหน่อยโอ้ยใส่บักกอก เกี่ยวข้าวไปนำ ยกเหรอ <laughs> ใจว่าปานนั้นหมดแล้วหรอกอามว่าอยากยกงัดลงเองบ่ได้อยู่นี่ นั่งถ่าโดนอะไรกับ รู้สึกว่าเซ็งแหมบางทีนั่งถ่าการรอคอยนี่มันทรมานเด้เพราะว่าเฮาสิรอคอยอิหยังก็แล้วแต่เนาะ นั่งลุ้นอยู่นี่ล่ะ แล่นมาบ่น้อแล่นมาบ่น้ออยู่เนี่ยในใจ จอดอยู่ที่เป็นเครื่องชั่วโมงครับ ถ้ามันขึ้นไล่แต่มาจอดที่แรกนี่สิได้ชั่วโมงนึงแล้วล่ะ ขึ้นไล่เก็บเวลาไปนำครับทำงานให้ไปอยู่ให้พร้อมขอบคุณน้องอามเด้อเข้ามาทักทาย กินจนเจ้าของร้านจำได้ว่าไอ้แม่น <laughs> บางร้านแซ่บๆเนาะร้านก้อยร้านต้มเนี่ย เขาสิมีเนี่ยว่างไว้เขาไปขีบโอ้แพงเนี่ยหมูเช้าหมูว่านไงกินต้ม 100ต้ม100ลาบ50 บาท150 บาทครับคาบเดียว ยามมื้อแลง นำหมอยามมื้อแลงแซ่บๆกินแล้วก็อาบน้ำนอน กับข้าวหลายครับตลาดสุรศักดิ์ว่างๆกะชวนน้องไปกินเป็นเพื่อน ก้อยขมน้ำใส จักบก <laughs> แม่นๆน้ำใสจักบกปัดท้องจวดลงไปหน่อยเนาะ ก้อยขมๆบัดนี้โอ้ยแซ่บๆกินข้าว ว่ายามมื้อแลงเขาว่าอย่าให้กินหลายว่าซั่นโอ้ยแฮ่งหนักยามมื้อแลง แฮ่งกินหลาย ยามมื้อเช้านี่บ่ค่อยได้กินซ้ำบ่มีเวลา แล่นงาน ยามมื้อเช้า กับยามมื้อสวยรวมกันบางเที่ยยามมื้อสวยกับยามมื้อเช้าพุ่น ยามมื้อแลงพุ่นทีเดียว ใช่ มื้อวานนี่ยามมื้อแลงเลยครับคาบเดียว เรียน ย่านบ่ทันหมู่เนาะครับเนาะเฮาเรียนระยะใกล้ ทำเที่ยว ต้องได้ซ้ำกันครับคันเฮาเรียน เขาได้2เที่ยวเฮาได้เที่ยวเดียวจังซี่ มันก็จั่งใดอยู่เนาะครับเนาะ ต้องอดเอาครับอดเอาแต่ว่าสิอดได้จักน้ำยังบ่ฮู้ครับ รอปีใหม่นี่ล่ะ <laughs> ใต้กลับไปอยู่บ้านเฮาตำแซ่บๆปิ้งปลา คออ้ายว่าซั่นแม่น <laughs> นี่แหล้วน้องอามน่าเกี่ยวข้าวนี่แหล้วน้องแหละ น้ำในสระก็สิบกจักหน่อย ตึกก็ง่ายเด้แต่ว่ามันสิหนาว เนาะหน้าเกี่ยวข้าว น้ำในสระแต่ละหน้าแต่ละ ทงนี่สิมีสระประจำหน้าไผหน้ามันเนาะ ขังซ้ำหม่องขังปลาละหน้าแล้งอะ น้ำมันลด ฮือเหอะขึ้นดีๆบาดทีนี่ เอา ย่องเอาในสระอันล่ะบาดทีนี่โอ้ยเนาะตึงกี บักสองเศร้าจักหน่อยครับบักสองเศร้าเกี่ยวข้าวไปนำ โอ้ยคิดพ่ออยากเมียบ้านเมื่อวานนี่เห็น พี่น้องครับเขาถ่ายรูปตอนเกี่ยวข้าวมาให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ตอนเขาเจ้ากำลังเกี่ยวข้าวครับตอนนี้อยู่บ้านเฮา สมนึก สวัสดีครับผม <laughs> ผู้บ่าวอายกินอะไรก็ได้ตัวคนเดียวขอบคุณครับสวัสดีครับคุณสมนึกว่า มาด้วยใจทักทายสวัสดีเจ้าบ้านครับขอบคุณครับผม สวัสดีคือกันเด้อครับสวัสดีครับผม ขึ้นไล่ถ่ารถท็อปมายกตู้ลงจากรถให้ครับ ขาเวลาไป นั่งอยู่ซื่อมันก็รู้สึกว่าการรอคอยนี่มันเบื่อเซ็งเนาะเนาะถ้าเป็นสิชั่วโมงหนึ่งหรอ เลียนหนีเขาเสยเมีย ขนาดเขามากวนหมู่ได้นี่ พุ่นเลียนหนีไปพุ่น ไกลๆพุ่น สิเลียนกลับมาง่ายบ่บูบาทที่นี่ พี่น้องเอ้ย จอดอยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วครับ ขอบคุณเด้อครับที่เขามาทักทายกันแก่ เอาครับแก่เส้งครับขึ้น ไหลอยู่ในท่าเรือนี่แหละครับ กับการยกตู้ยกหยังลงเขาเจ้าได้ตู้เบิดหรอไปเบิดหรอ ปิงปิงมา คือวางท่านได้เที่ยวแรกตู้ท่านได้ลงจากรถอยู่พี่น้องเอ้ย สู้ๆไปครับ มาด้วยใจ ยกนิ้วให้ขอบคุณครับผม มาด้วยใจยกนิ้วให้ขอบคุณครับ สมนิกบ่ โอ้สิอ่านว่าโซนิกพุ่นนี่ <laughs> โซนิกพุ่นนี่สมนิก ขอบคุณครับผมเป็นไดน้อ กินข้าวเช้าหรือยังน้อครับ ขอบคุณที่เขามาทักทายกับคุณนายกตู้ลงไอ้ขั้นหนาเสื้ออยู่ครับ โอ้ยเสร็จแล้ววะ ตายแม่งอยู่นี่แหละครับ บ่ได้ไปใส่มาใส่น้ำเขาดอกมือ มันเศร้ายางก็แตกเขามาในท่าก็ซ่าอีก มันมายกลงให้ครับ ถอยเอาตู้ลงเรือเสือเนี่ยรถถอยเอาตู้ลงเรือรถที่ถอยเอาตู้ลงเรือแล่นไป สมนิกน้องโดมสวัสดีน้องโดมมากกว่าน้องโดมบ่ได้ทักทายน้องโดมไปว่าท่านเนี่ยว่าง สวัสดีครับพี่อามน้องโดมสวัสดีครับบ่ได้ทักทายน้องโดมไปให้เบอร์มาเขียนไว้อยู่ บ่ทันได้ไล่ไปเนาะ เรียนงานสอดแกงปัดสอนแกงปัด ฮอดเวลานอนก็คือนอนแหม ว่าได้นี่แหล้ว เวลาว่างๆก็จังซี่แหล้วขึ้น จอดรถรอเวลาขาเวลา จังได้ขึ้นไล่เนาะครับเนาะขอบคุณน้องโอ๊ตน้องโดมขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับพี่ น้องโดมสวัสดีครับท่าน สมนิดทักทายน้องโดมครับผม ขอบคุณน้องโดมที่แวะเข้ามาทักทาย กินข้าวหรือยังเนาะ เช้าข้าวเช้าได้อะไรกินเนาะครับ ก็อยู่หน้างานครับตอนนี้อยู่หน้างานแลนมาเลยถอนแลนมาแลนมารุ่นไหนแลนมาครับ มาแล้วมาแล้ว แลนแม่นบ่น่ะแลนมาบ่น่ะโอ้ผมมา จอดคิงนิ่งอยู่ รุ่นให้รถท็อปแลนมายกตู้ลงให้เอ้ยพี่น้องจอดอยู่สี่ชั่วโมงนึงเหรอครับ เพิ่นก็บ่แลนมาให้นี่ ขยับ ตัวยกนี้ซ้ำโอ้ยตาย พี่น้องเลย ไม่ลงง่ายหรอกครับ นี่ครับการล่อค่อย ให้แกโบกหนึ่งเดี๋ยวแกก็มายกให้อ้าย <laughs> นั่นสีดาเลยนะครับ <laughs> พูดอะไร ใครอยู่บ่คือท่าเรือของเตยแล้วครับเนาะ โว้ท่าเรือของเตยกันบ่หยอด มันสิมีไอ้บองหยอดกับปุกอยู่หมองล้อมันเนาะครับเนาะห้อยคนแย่เงินเขานี่จนเป็นห้อย สีถลอกเต้ต่อไป คันบ่หยอดเขาให้นี่มันบ่ยกตู้ลงให้เด้อครับอยู่คลองเตย เกินมาเฟียเนาะครับเนาะ แบบบ่ย้านเด้คันเฮาบ่หยอดเงินเนี่ยมันสิประกาศลงมาวายเฮาเลย หยอดตังค์หรือยังว่าซั่น แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีอาวุเขายกเลิกไปบ่เนาะ เว้าก็เว้าครับเว้าว่า ไลฟ์สดนี่ล่ะท่าเรือคลองเตยบ่เจอดูครับ แม้แต่รปภ.ครับผมยังไถเฮาครับ <laughs> คันบ่ไถคันบ่ให้นี่มันสิบ่บอกทางออกเขาเด้คันผู้ใดบ่เคยไปนี่ ท่าเรือคลองเตยครับ ว่าคุมื้อนี่มีอาวุ ก็คือเก่าแหละครับย้อนเพิ่น มันเป็นแถวมัน บอกง่ายมาเพื่อท่าเรือเหรอครับเนี่ย เพราะว่าแหลมฉบังบ่มีครับแหลมฉบังบ่มี ท่าเรือใหญ่แหลมฉบัง ล้อก็ล้ออยู่นี่นะครับจักสิว่าจังไดจักสิเอิ้นมันจังไดเนาะ มันนั่งอยู่สูงพุ่น เฮาก็สบายแต่ว่าเฮาจอดถือตำแหน่งครับตำแหน่งที่เอาตู้ลงเนาะครับเนาะ น้องโดมสวัสดีครับขอบคุณเด้อน้องโดม ที่เข้ามากดซับตะไคร้ให้ อ้ายบ่ได้ทักทายไปครับ จดตะเบอร์ไว้เพราะว่า ไอ้ ทักทายหาโดมเลยเด้อสั่น หาเวลาว่างครับวันหยุดจังซี่ได้คุยกันโดนๆนะครับเนาะ โทรศัพท์คุยกัน ทักทาย กับบ่มีหยังหรอกครับก็ทักทายกันก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันนี่นะครับเนาะ อยู่ไสอยู่ไส เฮ็ดงานนี่หยังจัดให้แกโบกหนึ่งว่าซั่น มาบ่ ถึงอีก <laughs> โอ้ยตายตาย เขาแล่นงานนะมื้อเช้านี่เขาหนีออกไปเบิดแล้วครับเหลือแต่ว่ากัน จังหวะ ช่วงมือมันสิซวยก็ซวยดีเด้ครับแล่นงานนี่เลย มือมันสิสะดุดเนาะบ่แม่นซวยดอกสะดุด มื้อเช้านี่ยางแตกครับมื้อเช้านี่ยางแตกตุ้มเลย คิดว่ารถบางคนนี่บางคนมุนเบิดพุ่นล่ะ แต่ว่ามันแตกเส้นในเนาะครับเนาะแตกแบบออกกลางๆมันบ่เอาสีกถ้าสีกนี่มันสิตีบางคนเขาแตกเบิดเด้ ว่านี่มันแตกออกเป็นหู้เลยครับเป็นหู้บุ้มออก กระจุยออกเป็นผงเนาะครับเนาะ โอ้น่ะแล่นหนีอีกไป แหงไปไกลไปหนาครับบ่มาเลย พุ่น ไปบักอย่างไงได้บาดนี้เนี่ย จบเพ่ครับเที่ยงอยู่นี่ล่ะคือ โอ้แล่นหนีไปไกลเลยครับ มันเห็นว่าอะไรสวดว่าให้มันบ่มันเลยแล่นหนี <laughs> คนบ่เบิ่งดอกสุด มีผู้หนึ่งครับมีอ้ายมีน้องฮักผู้หนึ่งอยู่ท่า B2 นะครับเนาะขับรถตัวนี้แหละ น้องฮัก แต่ว่าเขาอยู่ท่า B2 นะครับเนาะขับรถท็อปเพื่อนนี่แหละ ซื้อคำผานเนี่ยซื้อคำผาน มาลินมหาสวัสดีบอสวัสดีครับผมผู้ใดเนาะมาลินมหาดีเนาะ สวัสดีครับสวัสดีเช่นกันครับผม ขอบคุณเด้อที่แวะเข้ามาทักทายครับ มาบ่ถึงอีก แม่นๆได้ท่าเรือคลองเตยสมัยก่อนน้องก็เคยไป แม่นมีแต่มาเฟียครับท่าเรือคลองเตยตะกี้ คันบ่มีเงินพกออกไปนี่เจ้าบ่ได้ลงตู้ง่ายครับท่าเรือคลองเตย ต้องหยอดให้ครับหยอดให้รถนี่แหละรถท็อปนี่ จังเขาไปรับตู้นี่ตู้เขาอยู่ตำแหน่งล่างสุดนี่ ใบละ40 บาทนับลงมาเลยครับ จังอยู่ใบที่3นี่ เสียมันเลยครับ60 บาท เนาะค่ามันลือให้ ก็สั่นมันบ่ลือให้ <laughs> อันนี้บอกความจริงครับ <laughs> ท่าเรือคลองเตยนี่ ตะกี้ไอ้เคยเรียน โอ้ยทรมานครับท่าเรือคลองเตย เสียทุก ตั้งแต่ล่อพ่อไปแล้วครับ แต่เราพ่อนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วครับเสีย มาเฟียอะไร